ทิ้งท้ายกันนะครับในช่วงนี้ก็คือเชียร์ดาวรุ่ง
ค่ะ เป็นเรื่อง
ก็มองไปที่ผู้รักษาประตูแล้วกัน
ผู้รักษาประตูของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยวราภรณ์บุญสิงห์คนนี้ฟอร์มดีมากๆนะคะในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกเพราะว่าตอนในรอบแรกทำสถิติเป็นคนที่
อืม
super save อันดับที่1 ถึงแม้ว่าจะจบทัวร์นาเมนต์แล้วไทยไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกแต่ก็ทำสถิติเป็น
ครับ
super save อันดับที่2รองจากโกของอังกฤษด้วย
ครับ อืม
นะครับเนื่องจากว่าเราเล่นเกมรับเยอะแล้วผู้รักษาประตูเนี่ยก็เหนียวหนึบจริงๆนะครับจังหวะมหัศจรรย์นั้นเธอทำได้นะครับไปติดตามนะครับเรื่องราวของวราภรณ์บุญสิงห์แล้วก็ช่วงนี้ขอบคุณนะครับประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่เปียครับงานก่อสินค้านะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ลาไปด้วยนะครับด้วยเชียร์ดาวรุ่งเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายครับ
ค่ะ
เชียร์ดาวรุ่งวันนี้ พาไปรู้จักกับน้องทรายวราภรณ์บุญสิงห์นายด่านประตูมือกาวของทีมช้างศึกสาวไทย ชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก 2015 ที่ประเทศแคนาดา น้องทรายเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษเกิดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2533 ปัจจุบันอายุ 25 ปี เริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกเมื่ออายุ 12 ขวบ และได้เป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัด ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 20 จังหวัดสุโขทัย โดยครั้งนั้นเธอและทีมคว้าตำแหน่งรองแชมป์มาครอง จนกระทั่งได้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นในเวลาต่อมาทำให้เธอได้ค้นพบความสามารถและชื่นชอบกับตำแหน่งผู้รักษาประตู เมื่อน้องสายอายุ 14 ปี เธอก็ถูกเรียกติดทีมชาติในชุดเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีทีมชาติไทย เพื่อแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเกาหลีใต้ ก่อนจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และพัฒนาฝีมือ จนได้มาเป็นนักเตะในทีมชาติชุดใหญ่จนถึงปัจจุบัน สำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปของวราภรณ์บุญสิงห์และทัพช้างศึกสาวไทย คือการลุยศึกปรีโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยจะแข่งขันกันในเดือนกันยายนนี้ อย่าลืมไปให้กำลังใจเชียร์พวกเธอให้ผ่านเข้ารอบต่อไปกันด้วยนะครับ